วันหยุดของครอบครัวกับครัวบ้านเป็ดที่อ่างห้วยยาง
บรรยากาศดีมาก
ถ้าเดินเข้ามาข้างหน้าก็จะเป็นคาเฟ่เลยด้านหลังหรือข้างๆเขาก็จะจัดโซนบริเวณให้เป็นร้านอาหารที่มีหลายโต๊ะมากเลยอาหารปลานี่ก็คือตอนจะกลับแล้ว
นะ ที่เห็นให้
อันนี้เป็นต้นคลิปที่เราเดินเข้าไปนะ
แล้ว
นี่เลยเป็นบริเวณของร้านเขาเขาก็จัดโซนหลังแล้วก็ด้านข้างเป็นบริเวณรับประทานอาหารเมนูที่เราสั่งก็จะมีนักเก็ตเฟรนช์ฟรายลาบทอดแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาอีกอย่างที่เราสั่งก็คือต้มยำรวมทะเลนะพ่อบ้านจี๊ดหนึ่งรสชาติดีมากที่เห็นตัวแสบของเรากดกิ่งก็คือเรียกมารับออเดอร์นะอาหารก็นั่งเมาส์มอยพออาหารมาก็ไม่มีใครสนใจใครนะคะ
ด้าน นี้เม แอบชิมกาแฟ เมื่อกี้ ระหว่างรอ
ก็กินเลยค่ะอาหารก็คือสิบเต็มสิบถึงคนจะเยอะนะ
รสชาติอะ ไปเลย
บริการรวดเร็วมากอาหารมาเร็วมากๆเลยวันเสาร์ช่วงบ่ายโมงก็คือคนก็ยังแน่นร้านอยู่นะ
เราไป ก่อน
กับเราก็พาเด็กให้อาหารปลาระหว่างรออาหารเขามาแล้วหนึ่งรอบ
ที่จริงแล้ว
อันนี้ก็คือรอบที่สองแล้วฉ่ำเลยจ้าเราก็ฆ่าเวลาโดยการ
ให้อาหารปลา สั่งกาแฟสัก
ไปหนึ่งแก้วก่อนกลับบ้านบรรยากาศดีกาแฟอร่อยอาหารอร่อยบอกเลยว่า
บรรยากาศ
แนะนำมากๆสำหรับร้านนี้